นิทานเรื่องนายพรานกับความลับของป่าอาถรรพ์ ณ ดินแดนที่ห่างไกลความเจริญและเสียงอึกทึกครึกโครมของผู้คน มีป่าแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านต่างพากันกล่าวขานถึงในนามว่า ป่าอาถรรพ์ ป่าแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของความลึกลับและความน่ากลัว ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปลึกๆ เกินกว่าที่เคยไป เพราะเชื่อกันว่าภายในป่าแห่งนี้มีสิ่งเร้นลับที่ไม่อาจหยั่งถึงซ่อนอยู่ บ้างก็ว่ามีวิญญาณป่าคุ้มครองป่านี้ไว้ ไม่ให้ใครเข้ามาทำลาย บ้างก็ว่ามีสัตว์ร้ายในตำนานที่ไม่อาจคาดเดาได้ ว่ามันมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร และจะปรากฏตัวเมื่อใด แต่ตำนานที่เล่าขานกันมานานที่สุด ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้คนริมชายป่า คือเรื่องของศิลาแห่งเสียงกระซิบ ศิลาที่จะมอบพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่และสุดจะหยั่งถึงให้กับผู้ที่ค้นพบและสัมผัสกับมันได้ แต่ก็มาพร้อมกับคำสาปอันน่ากลัวและเลวร้าย ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตผู้นั้นไปตลอดกาล ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมชายป่าอาถรรพ์อันน่าสะพรึงกลัวแห่งนี้ มีชายผู้หนึ่งนามว่า นายพรานคง นายพรานคงเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักล่าผู้เก่งกาจและไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายตัวฉกาจหรือแม้แต่ตำนานความน่ากลัวของป่าอาถรรพ์ เขามีดวงตาที่เฉียบคมราวกับเหยี่ยว สามารถมองเห็นร่องรอยการเคลื่อนไหวของสัตว์ได้ แม้ในความมืดสลัว และมีร่างกายที่แข็งแกร่งกำยำ สามารถต่อสู้กับสัตว์ร้ายได้ด้วยสองมือเปล่า ไม่มีสัตว์ตัวไหนในป่าแห่งนี้ รอดพ้นจากสายตาที่คมกริบ และหน้าไม้คู่ใจของเขาได้ง่าย ๆ แต่สิ่งที่ทำให้นายพรานคงแตกต่างจากนายพรานคนอื่น ๆ ที่ล่าสัตว์เพียงเพื่อประทังชีวิตคือ ความทะเยอทะยานที่อยู่ในจิตใจลึกๆของเขา เขาต้องการค้นพบศิลาแห่งเสียงกระซิบ และครอบครองพลังอำนาจนั้น เพื่อที่จะได้เป็นผู้ที่เหนือกว่าใครๆทั้งปวงในโลกใบนี้ วันหนึ่งนายพรานคงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะออกเดินทางสู่ใจกลางป่าอาถรรพ์เพื่อค้นหาศิลาในตำนานที่เขาใฝ่ฝันมานานแสนนาน เขาเตรียมเสบียงอาหาร น้ำดื่ม และอาวุธคู่ใจอย่างดีที่สุด โดยไม่ฟังคำทัดทานหรือคำเตือนจากชาวบ้านที่หวังดี และเป็นห่วงชีวิตของเขา การเดินทางเข้าไปในป่าลึกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่น้อย ต้นไม้สูงใหญ่เสียดฟ้าปกคลุมหนาแน่นจนแสงแดดแทบจะส่งลงมาไม่ถึงพื้นดิน ทำให้ป่ามืดครึ้มและชื้นแฉะอยู่ตลอดเวลา เสียงสัตว์ป่าที่ไม่คุ้นหูร้องก้องไปทั่วป่า บรรยากาศโดยรอบดูราวกับมีใครบางคนกำลังจับตามองเขาอยู่ตลอดเวลา ราวกับเป็นดวงตาที่มองไม่เห็นที่คอยเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของเขา เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ อย่างไม่ลดละ วันแรกผ่านไป วันที่สองตามมาอย่างเชื่องช้า สภาพป่าดูแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเขาเดินลึกเข้าไป ต้นไม้ก็มีรูปร่างบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน บางต้นมีเถาวัลย์ขนาดใหญ่พันรอบแน่นจนดูเหมือนงูยักษ์ ที่พร้อมจะรัดเหยื่อ เสียงกระซิบแผ่วๆที่เหมือนจะดังมาจากรอบทิศทาง เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีใครกำลังเรียกชื่อเขาอย่างแผ่วเบา แต่ด้วยความมุ่งมั่นและใจที่แข็งกราด นายพรานคงไม่สะทกสะท้าน เขายังคงมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปตามเส้นทางที่เขากำหนดไว้ ในคืนที่สามของการเดินทางอันยาวนาน ขณะที่เขากำลังก่อกองไฟเล็กๆ เพื่อพักผ่อนร่างกายที่เหนื่อยล้า เสียงกระซิบเหล่านั้นก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะดังอยู่ข้างหู มันไม่ใช่เสียงกระซิบที่น่ากลัวอย่างที่เขาคิด แต่เป็นเสียงที่คุ้นเคยอย่างประหลาด เสียงของป่า เสียงของลมที่พัดผ่านยอดไม้สูงเสียดฟ้า เสียงของลำธารที่ไหลเอื่อยๆ อย่างไม่เร่งรีบ และเสียงของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่หลับไหลอยู่รอบตัวเขาอย่างสงบสุข นายพรานคงรู้สึกแปลกใจอย่างมาก เขาไม่เคยสังเกตเห็นเสียงเหล่านี้มาก่อนตลอดชีวิตที่ผ่านมา หรือเขาไม่เคยใส่ใจที่จะรับฟังมันกันแน่ เช้าวันรุ่งขึ้น นายพรานคงตัดสินใจที่จะเดินตามเสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะนำทางเข้าไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้จุดหมาย เสียงนั้นนำทางเข้าไปยังที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีต้นไม้โบราณขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลาง ราวกับเป็นเสาหลักของป่า ล้อมรอบด้วยก้อนหินขนาดต่างๆ ที่ปกคลุมด้วยมอสสีเขียวชอุ่มหนาแน่น และตรงกลางของก้อนหินเหล่านั้น มีศิลาสีดำมันวาวตั้งอยู่ มันไม่ได้ส่องแสงระยิบระยับเหมือนอัญมณีล้ำค่าทั่วไป แต่มันกลับดูดซับแสงสว่างทั้งหมดเอาไว้ ทำให้บริเวณนั้นดูมืดมิดและลึกลับน่าค้นหาอย่างประหลาด นี่คือศิลาแห่งเสียงกระซิบที่เขาตามหา นายพรานคงพึมพำกับตัวเองด้วยความตื่นเต้น มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะยื่นไปสัมผัสกับผิวเย็นเชียบของศิลา ทันทีที่ปลายนิ้วของเขาสัมผัสกับศิลา ภาพเหตุการณ์มากมายที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็แล่นเข้ามาในหัวของเขาอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ภาพของอำนาจหรือความยิ่งใหญ่ที่เขาใฝ่ฝันถึง แต่เป็นภาพของป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ในอดีตนานมาแล้ว ภาพของสัตว์ป่าที่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุข และพึ่งพาอาศัยกัน ภาพของแม่หมีที่กำลังกกกอดเลี้ยงดูลูกน้อยอย่างอ่อนโยน ภาพของต้นไม้ที่เติบโตขึ้นอย่างช้าๆ ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา สะสมความทรงจำของป่าเอาไว้ เขาเห็นภาพของตัวเองในอดีตที่เคยออกล่าสัตว์อย่างไม่ยั้งคิด ไม่สนใจว่าการกระทำของตนจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างไร เห็นรอยเท้าของสัตว์ที่ถูกล่า เห็นหยดเลือดที่เปรอะเปื้อนพื้นดิน และเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของสัตว์เหล่านั้นก่อนที่พวกมันจะสิ้นใจ เขายังเห็นภาพอนาคตที่น่าหดหู่ ถ้าเขายังคงล่าสัตว์ไม่หยุดยั้ง ป่าก็จะร่วงโรย สัตว์ป่าจะสูญหายไปจากโลกนี้ และในที่สุดเขาก็จะไม่มีอะไรเหลือให้ล่าอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่าที่รอคอยเขาอยู่ เสียงกระซิบที่ดังมาจากศิลาไม่ได้บอกถึงพลังวิเศษที่เขาปรารถนา แต่กลับกระซิบเล่าเรื่องราวที่แท้จริงของป่า เรื่องราวของวัฏจักรแห่งชีวิตและความตาย เรื่องราวของความสมดุลที่ธรรมชาติสร้างขึ้น และเรื่องราวของผลกรรมจากการกระทำอันไม่ยั้งคิดของมนุษย์ เสียงกระซิบนั้นไม่น่ากลัวอย่างที่เขาจินตนาการไว้ แต่กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความผิดหวังและความเศร้าสร้อยที่สะท้อนออกมาจากผืนป่า นายพรานคงรู้สึกผิดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต น้ำตาค่อยๆไหลรินอาบแก้มที่เคยแข็งกร้าวของเขาอย่างไม่อาจห้ามได้ เขาตระหนักได้ว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาได้ทำร้ายป่าแห่งนี้มากแค่ไหน ด้วยความไม่รู้และความทะเยอทะยานที่เคยมืดบอด ได้ถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ และความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อสิ่งที่ได้กระทำลงไป เขาค่อยๆถอนมือออกจากศิลาอย่างช้าๆ ศิลายังคงเงียบงัน ไม่ได้มอบพลังวิเศษใดๆให้เขาตามที่เขาคาดหวัง แต่มันได้มอบบทเรียนอันล้ำค่าที่ไม่อาจประเมินค่าได้ให้กับเขา บทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลนับแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา นายพรานคงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่ล่าสัตว์อีกต่อไปแล้ว เขากลับไปยังหมู่บ้านด้วยหัวใจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เขาเล่าเรื่องราวการเดินทางของเขา และสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากศิลาแห่งเสียงกระซิบให้กับชาวบ้านฟัง ในตอนแรกไม่มีใครเชื่อเรื่องราวของเขา บางคนคิดว่าเขาเสียสติไปแล้ว บางคนก็เยาะเย้ย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนก็เริ่มเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เขายังคงเข้าป่าเหมือนเช่นเคยนั้น แต่ไม่ใช่เพื่อล่าสัตว์อีกต่อไปแล้ว แต่เพื่อดูแล ปกป้อง และรักษาผืนป่าอันเป็นที่รัก เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ป่าอาถรรพ์อย่างแท้จริง เขารณรงค์ให้ชาวบ้านรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างพอเพียง และรู้จักคุณค่าของมัน สอนให้พวกเขารู้จักปลูกป่าทดแทนในส่วนที่สึกหรอไป และให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่กำลังจะสูญพันธุ์ เขาใช้ความรู้เรื่องการเดินป่า และความเข้าใจในธรรมชาติที่เขามี ช่วยเหลือสัตว์ที่บาดเจ็บและอ่อนแอ และปกป้องป่าจากผู้บุกรุกที่คิดว่าจะเข้ามาทำลาย หลายปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว ป่าอาถรรพ์ที่เคยเป็นที่หวาดกลัว และเล่าขานถึงความน่ากลัว ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง สัตว์ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์และออกหากินได้อย่างอิสระ ต้นไม้เติบโตอย่างแข็งแรงและเขียวขจี และเสียงกระซิบจากศิลาแห่งเสียงกระซิบก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่เสียงกระซิบแห่งความเจ็บปวด และความผิดหวังอีกต่อไป แต่มันคือเสียงกระซิบแห่งความสุข ความสงบ และการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ นายพรานคงได้พบความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเขา ไม่ใช่จากการล่า หรือจากการครอบครองอำนาจตามที่เขาเคยปรารถนา แต่จากการเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และการได้เห็นป่าที่เขารักกลับมามีชีวิตอีกครั้งอย่างงดงาม เขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้แต่คนที่เคยทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง ก็สามารถกลับตัวกลับใจได้ และนำสิ่งดีๆ มาสู่โลกได้ ถ้าเพียงแค่เราเปิดใจเรียนรู้และเข้าใจในความหมายที่แท้จริงของการอยู่ร่วมกัน และเคารพซึ่งกันและกัน คือ นิทานเรื่องนายพรานกับความลับของป่าอาถรรพ์